อ่ะเก็บบรรยากาศไอ้ในตู้ให้เบิ่งจักหน่อยก่อนได้พี่น้อง พี่น้อยอันซื้อไอ้นี่มา ซื้อผ้าไอ้ สำหรับห่มให้ผัก ช่วงหน้าหนาว นี่ ห่มให้คนละผืนสองผืน อันนี้ก็จะเป็นบักพริกแล้วจ้ะ บักพริกที่พี่น้อยบ่ได้เอาเข้าบ้านพี่น้อยก็ลองเอาไว้ในตู้เบิ่ง ไว้ในตู้ผักแล้วก็ห่มผ้าให้ นี่เป็นผ้าสำหรับห่มให้ผักกันล่ะ เก็บความอุ่นให้ผัก ให้เป็นบักเขือ ทั้งห่มผ้าทั้งเอาอหย่างมาปัวๆเอาไว้นะ <laughs> จักสิรอดบ่รอด บักพริก นี่ผ้าอัน พี่น้อยซื้อมามันจะเป็นม้วนๆนะเป็นม้วนบักใหญ่หนึ่ง ก็มาตัดออก ตัดแล้วก็เอามาคลุมให้ผักเขา ถ้าเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดสิรอดให้บ่ สำหรับพวกนี้ ก็สิเดี๋ยวก็สิห่มให้อยู่ดอกนี่ แต่ว่าจะจั่งใด สิรอดหรือบ่รอดผักแพรว ผักแพรวอยู่ในตู้บ่น่าสิตายนะน่าสิทนอยู่ เบิ่งจ้ะพี่น้องพี่น้อยเอากุ้งไอ้ที่พี่น้อยซื้อมากุ้งล็อบสเตอร์นะคะ ล็อบสเตอร์ที่ไปซื้อมามื้อนั้นแหละพี่น้อยลองเอามากินเบิ่งจักโตหนึ่งก่อนซั่นดอกว่า ถ้าเนื้อมันบ่แห้งหรือว่าเนื้อมันหลายจั่งสิไปซื้อมาอีกเพราะว่า ของที่มันอยู่ในช่องฟรีซขายเราบ่รู้ว่า เอาออกมากินแล้วเนื้อเขาสิสดบ่เนื้อเขาสิฝ่อบ่นะ แต่ว่าอันนี้พี่น้อย ซื้อมาแล้วพี่น้อยก็มาผ่าแล้วพี่น้อยก็มาคลุกไอ้ ผสมเนย แล้วก็กระเทียมเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อยก็เอามาไอ้อบจ้ะ แต่ที่พี่น้อยสังเกตเบิ่งเนื้อเขาสดจ้ะพี่น้องเนื้อเขาหลายเนื้อหลาย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งจะเอามาลงอาจจะ แบบว่าขึ้นจากทะเลแล้วเขาก็สิแพ็กใส่ห่อแล้วก็ส่งเลยมันสิมีอยู่ช่วงที่สิเข้าเทศกาลคริสต์มาสเพราะว่ามันสิมีตั้งแต่ช่วงนี้ เขาก็เลยเอาแบบว่าสดๆแล้วก็แพ็คห่อแล้วก็ส่งไปร้านค้าเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่งจะมาลงได้บ่กี่อาทิตย์แต่พี่น้อยเห็นน่ะพี่น้อยก็เลยฟ้าวซื้อมาดอก แต่ว่าถ้าเขาอยู่ในช่องฟรีซ โดนๆนะเนื้อเขาก็สิแห้งสิฝ่อไปคือจั่งเราซื้อกุ้งจากร้านเอเชียมากินล่ะ กุ้งที่มันอยู่ใน ตู้แช่แข็งแบบโดนๆแล้วนะบางเทื่อเอามากินเนื้อมันก็บ่สดบ่หยังเดะ แต่ว่ากุ้งตัวนี้กุ้งร๊อปเตอร์ตัวนี้เนื้อมันสดอยู่พี่น้อง โอเคเลย เนื้อสดเนื้อหลายเลยพี่น้อยจิลองชิมเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ชิมดอกต้องรอให้มาครบคนก่อนเนาะครอบครัวพี่น้อย <laughs> ให้ลูกให้แฟนมาถึงบ้านก่อนว่าเขาอยากชิมนำหั้นนะ ตอนนี้ก็อบออกมาแล้วก็สิห่อไว้ซะก่อน ร้อนๆอยู่เดี๋ยวอบเอาไว้จั่งซี้ก่อน เพราะว่าลูกเพิ่นก็ยังบ่เคยกินนะพี่น้อยก็ว่ามันก็ คือกินกุ้งนั่นล่ะลูก แต่ว่าเขาก็อยากลองชิมนำหั้นนะ คันมันโอเคมัน ดีก็จั่งสิไปซื้อมาไว้อีกไว้แต่เฮ็ดกับข้าวช่วงคริสต์มาส แต่ว่าอีกบ่กี่ อีกเป็นเดือนหน้านี่ก็คริสต์มาสแล้วเนาะซื้อมาแช่ไว้ก็คือว่าเนื้อมันก็คือสิบ่ทันได้ฝ่อได้หยังดอก ที่จ้ะก็สิกินกุ้งตัวนี้ล่ะมื้อนี้ แล้วก็มีแกง กะหรี่ญี่ปุ่น แกงกะหรี่ไก่ญี่ปุ่นนะนี่เฮ็ดกำลังเดือดบุกๆๆอยู่พี่น้อง เฮ็ดนั่น เฮ็ดไปแล้วรอบนึงแล้วอันนี้ลูกเพิ่นมักกิน ตอนนี้ก็เลยมาเฮ็ดอีก กับข้าวก็สิมีส่ำนี้ล่ะมื้อนี้อิ่มบ่อิ่มก็จั่งค่อยว่ากัน เพราะว่ามื้อนี้ลูกชายพี่น้อยคนใหญ่ก็สิมากินข้าวนำ เห็นส่งข้อความมาบอกว่าแม่มื้อนี้สิแวะมากินข้าวนำเด้อพะนะเออ มาก็มาซั่นตั่ว บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ บางหันเห็นมีลุงกินน้ำไหมหายไปแล้วลุงกินน้ำเพราะว่าฝนมันตกไปพักนึง ฝนตกแล้วก็แดดส่องนะมันก็เลยมีลุงกินน้ำอยู่ตรงนี้ ตอนนี้หายไปแล้วพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้เดือนจักโมงแล้ว ตอนนี้4 โมงพี่น้อง4 โมงครึ่ง 4 โมงแลง มื้อนี้พี่น้อยเฮ็ดกับข้าวตะเวนเลยนี่เฮ็ดกับข้าวแล้วหมดแล้ว <laughs> ว่ากันได้4 โมงครึ่งนึงกับข้าวพี่น้อยแล้วแล้ว เฮ็ดกับข้าวไว้ให้ลูกกินย้านลูกหิว เฮ็ดเอาไว้แล้วแล้วก็อุ่นใจเนาะพี่น้องเนาะ คันนั้นมาเฮ็ดตอนจ้อๆบ่ค่อยอุ่นใจย้านบ่แซ่บนะเฮ็ดตอนนี้คันมันบ่แซ่บยังมีเวลาที่มาเห็น เปลี่ยนแปลงเมนูดอกว่า อันนี้คือความคิดของคนเป็นแม่เนาะ ต้นหมากรากไม้ก็ใบเหลืองใบหล่นนั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยมีลมดอกมื้อนี้เมื่อวานนี่ลมแรงอยู่ลมมัน พัดใบไม้แต่ว่ายังสิมีลมแรงอยู่เพราะว่าใบไม้มันทันได้หล่นหมด คันลมมาอีกจักโบกสองโบกนี่ก็คือสิหล่นต้นดอกพี่น้อยว่าเนาะ ต้นนั้นก็ใกล้สิหล่นแล้ว ใกล้สิเหลือตั้งแต่ความว่างเปล่าแล้ว มีตั้งแต่ความหนาวเหน็บแหละที่เข้ามาบัดนี้ แต่เบิ่งว่าปีนี้สิมีหิมะให้เบิ่งบ่ ปีที่แล้วหิมะบ่หลายดอกประเทศเนเธอร์แลนด์ หิมะสิไปตกอยู่ทางพู้นทางไอ้ทางสวีเดนทางไอ้ ทางฟินแลนด์ทางนอร์เวย์พู้น ทางพู้นน่ะหิมะหลายในฮอลแลนด์บ่ค่อยหลายดอกหิมะ ตกทุกปีแต่ว่าตกบ่หลาย บ่พอจะได้ปั้นเป็นก้อนโยนเล่นดอก แต่ก็โอเคอยู่ดีอยู่ ตกหลายๆก็เป็นภาระดอกมาค่อย ตักถิ่ม กวาดออก ขับรถขับหยังก็ลำบากเนาะพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศตอนแลงของบ้านพี่น้อยมื้อนี้จ้ะ